ป๊าบเห็นไหม นี่มันตัดแสงสะท้อนเหมือนกันนะครับ ของ Ray-Ban ก็จะตัดเหมือนกัน นั่นหมายความว่าแว่นตัวนี้ก็คือมีคุณสมบัติเดียวกันเห็นไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เป็นแว่นตานะ กันแดดนะครับผมของ KDEAM นะ ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเลนส์เนี่ยที่เป็น Polarized นะ ก็คือป้องกันแสงสะท้อนได้นะครับ เวลาที่เราขับรถหรือว่าใช้งานกลางแจ้งนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรให้บ้าง แล้วก็ตัวแว่นมีหน้าตายังไงเนาะ มีอุปกรณ์อะไรแถมให้บ้างนะครับผม ซึ่งผมก็เลือกแว่นนะ มาหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะ แต่จุดประสงค์ก็คือว่าผมจะเอาไว้ใช้ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยไม่ได้อยากจะซื้อแพงมากนะ ไปเจอตัวนี้นะ เฮ้ย ราคามันดี แล้วก็เอ่อมี Polarized นะ ป้องกัน ยู วี ได้นะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสักนิดนึงนะครับผมนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้ ตัวแพ็กเกจอะไรก็ดูดีทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นกล่องเขานะนะครับ นะครับ KDEAM เนาะ พอเราแกะออกมาจะเจอกระเป๋า เป็นลักษณะเป็นกระเป๋าผ้านะ ที่เขาเป็นแบบแข็งๆหน่อยอะนะครับ แล้วก็จะมีสายหิ้วให้แบบนี้นะครับ เป็นซิปรูดปุ๊บเปิดขึ้นมานะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวแว่น ก็จะมีผ้าเช็ดแว่นให้หนึ่งผืนนะครับ นี่สแกนยี่ห้อนะครับ KDEAM เนาะ แล้วก็จะมีเป็นตัวในส่วนของกระดาษเอาไว้ test การสะท้อนนะ หรือว่า Polarized นั่นเองนะครับผมนะครับนี่นะ แล้วก็นี้เป็นตัวแว่นของเรานะนะครับ ตัวแว่นเนี่ยมันจะมีหลายสีนะ แต่ที่ผมเลือกซื้อมานะครับ ตัวนี้ก็คือว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อเลนส์สีส้มประหลอด แล้วก็ตัว ขาแว่นจะเป็นลาย Hawaii แบบนี้นะครับ นี่จะสกรีนคำว่า KDEAM นะนะครับ นี่นะครับแบบนี้มาแบบนี้เลยนะ อันนี้ถุงเขาก็จะเป็น Polarized แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แพ็กเกจดูดีทีเดียวนะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองถอดตัวแว่นมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวแว่น สวยมากนะครับ คือตัวแว่นมันมีหลายสีอะแล้วแต่เราจะเลือกมันมีแว่นดำก็มีนะ คือเดิมนะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้อยู่ไซซัสนะนะครับ มันก็จะใส่ได้ครบหมดเลยทั้งในบ้าน indoor outdoor เนาะ แต่ทีนี้อยากได้เป็นแว่นกันแดดก็เลยไปดูเป็นตัวนี้นะครับ นี่สวยไหมเงาแวบนะครับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นด้านใน พอเราส่องมาด้านในมันก็จะเป็นเหมือนกับแว่นดำธรรมดาเห็นปะนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวงานก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวขาเขานะครับ สกรีนเป็น Hawaii แบบนี้สวยดีนะนะครับ แล้วก็บานพับก็เอ่อค่อนข้างที่จะคือมันไม่ได้หลวมอะ่ะ มันก็แบบโอเคอะ่ะหนืดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสกรีนที่ขาแว่นนะครับ จะเขียนว่า KDEAM นะ Design in Italy นะ ก็คือ ออกแบบนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผลิตนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นของเขา นะครับ Polarized เค ดี สามสามสอง ซี ศูนย์หก ตัวนี้จะเป็นแว่นรุ่น ซี ศูนย์หก นะนะครับนี่ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง test กันในส่วนของที่เขาว่ามันเป็น Polarized นะนะครับอ่าเขาจะให้กระดาษเป็นกระดาษ test แบบนี้มาแผ่นหนึ่งนะครับนี่นะกระดาษแผ่นนี้นะครับ ตอนนี้เราจะไม่เห็นอะไรเลยเห็นปะจะเอียงยังไงก็ไม่เห็นนะ แต่ถ้าเราส่องผ่านที่เป็นตัวเลนส์ที่เป็น Polarized เนี่ยครับเนี่ย มันจะเห็นเครื่องบินขึ้นมาเลยนะเห็นปะนี่เห็นไหม นี่นะครับ มันจะเห็นเครื่องบินขึ้นมานะครับ แต่จริงๆเครื่องบินมันไม่มีนะนี่ครับ เพราะว่าเขาลดแสงสะท้อนบน บนฟิล์มอันนี้ออกไปนะ พอแสงสะท้อนมันออกไปปุ๊บ มันก็จะเห็นรูปข้างในแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ เดี๋ยวลองแว่นธรรมดาให้ดู อันนี้จะเป็นแว่นกรองแสงแล้วก็ anti-blue นะ แล้วก็เป็นมัน multi-code ก็คือเปลี่ยนสีอัตโนมัตินะครับ จะสังเกตได้ว่ามันมองไม่เห็นเครื่องบินเห็นไหมมันไม่ได้ตัดแสงสะท้อนเห็นไหมครับ แว่นแบบนี้จะไม่เห็นนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับแว่นอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่งแว่นอันเนี้ยเป็นของ Ray-Ban นะเนี่ยครับ ผมใช้ของผมมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ เอาไว้ใส่ขับรถแล้วก็ไปเที่ยวนะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Polarized เหมือนกัน จะสังเกตได้ว่าตัว ของตัวข้างแว่นมันจะเขียน Ray-Ban แล้วก็มีตัว P อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าเฮ้ยมันมันเหมือนกันไหมนะนะครับ นี่อย่างนี้นะนะครับ แล้วเราก็จะเอาแว่นขึ้นไป ป๊าบเห็นไหม นี่มันตัดแสงสะท้อนเหมือนกันนะครับ ของ Ray-Ban ก็จะตัดเหมือนกันนะ เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าแว่นตัวนี้ก็คือมีคุณสมบัติเดียวกันเห็นไหมครับ ตัดแสงสะท้อนได้ดีเห็นไหม นะครับ ใช้งานได้จริงเนาะนะครับ แล้วก็ป้องกันรังสี ยู วี ด้วยนะครับ เวลาเราเอาไปใช้งานกลางแจ้งก็จะช่วยถนอมสายตาของเรานะครับผม แต่สิ่งที่ผมเคยใช้เรียกว่าประสบการณ์แล้วกันนะครับ จากที่ใช้แว่นตัวนี้ที่เป็น Polarized มาเนี่ย เวลาเพื่อนๆเอาไปใส่ขับรถนะครับ เวลาเรามองผ่านกระจกที่ผ่านตัวฟิล์มออกไปเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนมีสีรุ้งๆติดอยู่ที่ตัว เอ่อตัวฟิล์มหน้ารถเราอะเวลาที่เราใช้แว่นที่เป็นเลนส์ Polarized ครับ มองผ่านกระจกที่ติดฟิล์มไปเนี่ยนะครับ มันจะมองเห็นเป็นแบบสีรุ้งๆอ่ะ เหมือนกับว่าตัวแสงสะท้อนอ่ะ มันอยู่บนกระจกไงนะครับ แล้วเรามองเห็นตรงนั้นมันอาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่ได้ติดฟิล์มหน้ารถเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ซื้อจะขับรถอย่างเงี้ย แล้วฟิล์มหน้ารถเราติดเป็นแบบคล้ายๆกับฟิล์มสะท้อนแสงหรือฟิล์มประหลอดอย่างเงี้ย เวลาเรามองผ่านกระจกอ่ะ มันจะมองเห็นเป็นแบบรุ้งๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่ ดูจริงๆกันดูว่าเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเอาลองเอาตัวกล้องอ่ะมองส่องผ่านตัวเลนส์ไปดูนะครับ ว่าระหว่างเราไม่ใส่กับใส่เนี่ย ภาพมันจะเป็นยังไงมืดไหมอะไรประมาณไหนนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ข้างนอกแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> นะครับ อันนี้ประมาณสักสิบโมงกว่านะนะครับ ดูแสงครับ ก็คือแดดเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะนะครับ ตอนนี้เนาะนะครับ อันนี้คือภาพที่เราเห็นในกล้องยังไม่ผ่านตัวเลนส์นะ เดี๋ยวผมจะเอาเลนส์นะครับ แนบกับเลนส์กล้องนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูภาพนะครับ อันนี้ก็คือว่าจะเอาแว่นไว้แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะเลื่อนมาใส่ที่เลนส์นะ นะครับ ให้สังเกตที่แสง เวลาที่มันผ่านตัวเลนส์นะครับ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม นี่ อันนี้คือเรามองผ่านเลนส์แล้วนะนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตัวแสงเนี่ยมันถูกตัดไปเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับถ้าเราเลนส์ออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรามองผ่านเลนส์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้เนาะนะครับ เห็นไหมผ่านเลนส์นะ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ใส่แว่นไปแล้วนะ ที่มีการ แสงสะท้อนหรือว่า polarize นะครับ จะสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันเวลาที่เรามองออกไปเนี่ยมันสบายตานะ พอเราถอดออกมาเนี่ยครับมันเนี่ยมันต้องหรี่ตาเลยเพราะว่าแสงมันแรงมากนะครับ แบบแดดมันแรงมากนะครับ พอเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันสบายตาไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสีเราก็ไปเลือกนะนะครับจะเอาสีส้มสีเหลือง สีฟ้านะที่ผมเห็นนะ แล้วขาแว่นตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะชอบเป็นลายแบบนี้ไหมหรือว่าจะเอาไม่มีลายก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ของผมเนี่ยซื้อเป็นสีส้มแล้วก็เป็นลาย Hawaii ข้างๆมาแบบนี้นะครับนี่ ผมให้ดูนะเป็นลายข้างๆแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูอีกทีนึง โหแดดแรงมาก อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ ลองดูภาพที่ผ่านเลนส์ กล้องที่อยู่หลังแว่นนะครับ นี่สังเกตได้ว่าภาพหรือว่าแสงเนี่ยมัน drop ไปเยอะเลยนะนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะสว่างไปเลยเห็นปะ เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้ไปลอง ใส่แล้วนะนะครับ คือใส่แล้วมันตัดแสงได้จริงนะนะครับ แต่สิ่งที่ผมเอ่อรู้สึกนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงคือผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าเลนส์มันหลอกตานะ คือมันหลอกนิดนึงอะหรือว่า เป็นเพราะส่วนตัวผมยังไม่ชินกับแว่นอันนี้ก็ไม่รู้นะนะครับ แต่ไปใส่ของแว่นอันเก่าอะที่เป็นของ Ray-Ban ไม่เป็นนะ นะครับ แต่ตัวนี้เป็นนิดนึงนะ หลอกตานิดนึงนะครับ ใส่แล้วไม่ถึงกับปวดหัวนะนะครับ นี่นะ อันนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมได้ลองใส่เมื่อสักครู่นี้นะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนจะเหมือนกันไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ใส่รุ่นนี้อยู่นะ นะครับ แว่นรุ่นนี้อยู่นะครับ KDEAM รุ่น C ศูนย์ หก นี้อยู่นะนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมนิดนึงนะครับ แบบแจ้งให้กันทราบนิดนึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยเป็นเหมือนกันไหมหรือว่าผมเป็นคนเดียวเนาะ ก็ถือว่าใช้งานได้จริง ตัดแสงได้จริงนะครับ ซึ่งเจ้าแว่นอันนี้ผมก็ซื้อมาใช้เองนะ เอาไว้ใส่ขี่รถนะครับ เห็นราคามันไม่แพงมากนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาแว่นตาขับรถอยู่ หรือว่าใส่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้นะ หรือว่าจะไปใส่ไปเที่ยวก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นต้อง ใส่เฉพาะขี่ขับขับขี่รถนะ ใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ขาแว่นเก๋มาก